ถ้าคุณกำลังมองหาเกม Open World ดีๆ สักเกม มีอะไรให้ทำเยอะ รวมไปถึงมีสิ่งที่ทำให้คุณตื่นตาตื่นใจได้ตลอดการเล่น แล้วยังอยากได้ความประทับใจในระดับเดียวกันกับ The Witcher สาม Wild Hunt และ Red Dead Redemption สอง แล้วล่ะก็ นาทีนี้ก็คงไม่มีเกมไหนนะครับ ที่จะดียอดเยี่ยมไปมากกว่า The Legend of Zelda Tears of the Kingdom แล้วนะครับ แล้ววันนี้ครับพวกเรา Online Station จะมารีวิวเกมนี้ให้คุณเนี่ยได้ดูกัน ว่าตัวเกมมันจะดีเหมือนที่สื่อต่างประเทศหลาย ๆ เจ้า ต่างพากันอวยคะแนนให้หรือเปล่า ก่อนอื่นก็ต้องบอกให้เข้าใจกันก่อนนะครับว่าเกมเกมนี้คือภาคต่อของเกมที่วางจำหน่ายตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ดังนั้นนะครับอาจจะมีบางอย่างนะครับซึ่งคนที่ไม่เคยเล่นภาคก่อนเนี่ยอาจจะมีงงหรือสงสัยและขาดความว้าวกับประสบการณ์ที่ได้เจอในเกมภาคใหม่นี้พอสมควร ดังนั้นครับส่วนตัวแล้วผมก็ยังคงแนะนำนะครับว่าอย่างน้อยๆก่อนจะเล่นเกมภาคนี้ คุณควรจะเล่นภาคก่อนหน้ามาบ้าง หรือไปดูสรุปเนื้อเรื่องเนื้อหามาให้พอเข้าใจ setting ของดินแดนนี้เพื่อที่จะได้รู้สึกอินกับบรรยากาศรวมถึง setting ของเกมนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในแง่ของ gameplay นะครับมันจะเป็นการเริ่มใหม่ทั้งหมด ดังนั้นถ้าหากคุณเนี่ยมาแตะภาคนี้เป็นครั้งแรกจริงๆ คุณก็สามารถเล่นได้รู้เรื่อง และสนุกไปกับ gameplay ได้เต็มที่เหมือนกันนะฮะ สำหรับเรื่องราวของ The Legend of Zelda Tears of the Kingdom นั้นนะครับ จะยังคงโฟกัสอยู่ที่ลิงค์เจ้าหญิงเซลดาแล้วก็จอมมารกานอนดอฟนะครับ อย่างที่ทั้งสองพระนางและหนึ่งตัวร้าย อันเป็นแรงขับเคลื่อนของแฟรนไชส์นี้เสมอมา จากวิกฤตการณ์ในภาคก่อน ตัวเอกอย่างลิงค์นั้นนะครับได้จัดการกับปีศาจกานอนลงไปได้ และก็ได้ช่วยเจ้าหญิงเซลดาได้สำเร็จนะครับ ใช่ฮะ มันก็ยังคงเป็นอะไรที่cliché แบบดั้งเดิม พระเอกปราบจอมมารช่วยเจ้าหญิงโลกสงบสุขแต่สุดท้ายแล้วนะครับความสงบสุขจากภาคแรกก็ดำรงอยู่ได้ไม่นาน เพราะหลังจากที่ทั้งคู่นะครับได้ออกสำรวจใต้ดินของปราสาท ก็ได้พบกับตัวตนที่แท้จริงของจอมมารกานอนนะฮะและเป็นการเฉลยให้กับผู้เล่นนะครับได้รับรู้ว่าไอ้บอสตัวบะเอกนะครับจากภาคก่อนมันเป็นเพียงแค่ร่างจำแลง ร่างต้นนั้นนะครับถูกผนึกอยู่เบื้องล่าง และใน Tears of the Kingdom นะครับจะเป็นการตัดสินที่แท้จริง ระหว่าง Hero of Hyrule อย่าง Link และ The Demon King อย่างกานอน และก็ถูกต้องครับ แกนหลักของภาคนี้ก็ยังคงเป็นจุดประสงค์ที่ง่ายๆ สั้นๆ เหมือนเดิม คือการปราบกานอนดอฟให้สำเร็จ และช่วยเจ้าหญิงเซลดาให้จงได้
Okay, let's go!
But you are not alone.
ก่อนจะไปคุยถึงเรื่องสำคัญอย่างกราฟิกแล้วก็ gameplay นะครับ ขอแวะพูดถึงเสียงสั้นๆก่อนนะฮะ ก็ต้องบอกแล้วครับว่าภาคนี้ยังคงรักษามาตรฐานทุกอย่างได้ดีเหมือนภาคก่อนเลย โดยเฉพาะพวกเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ มันแยกได้ชัดและง่าย อย่างผมเองนะครับที่มักจะเล่นแบบ handheld แล้วก็ไม่ได้ใส่หูฟังนะฮะ คือเปิดเสียงประมาณครึ่งหนึ่งจากลำโพงเดิมๆของตัวเครื่อง gen แรกนะครับ ก็สามารถแยกเสียงต่างๆได้ค่อนข้างง่ายแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีประสบการณ์ในการเล่นที่แย่ๆเลยในจุดนี้ จะมีปัญหาคลาสสิกก็คือ Joy-Con มันชอบ drift หรือว่าเดินเองนะฮะ ซึ่งผมนะฮะก็จะไม่เอามาเป็นจุดในการหักคะแนนกับตัวเกมแล้วกันนะฮะ เพราะมันเป็นปัญหาที่ฮาร์ดแวร์หรือว่าอุปกรณ์ไม่ได้เกี่ยวกับตัวซอฟต์แวร์หรือว่าตัวเกมนั่นเอง
Eliminate this kingdom and her allies. Leave no survivors!
มาดูกันที่เรื่องของกราฟิกกันบ้างนะฮะ ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าด้วยศักยภาพของเครื่อง ต่อให้คุณเล่นกับเครื่อง โอ แอล อี ดี นะครับ ลาย Zelda ภาคล่าสุดนี้นะฮะ ยังไงยังไงคุณก็ได้เล่นเกมนี้ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ และเท่าที่ดูด้วยตาเปล่าเนี่ยจากการเสียบดอกขึ้นจอเพื่อเปรียบเทียบกันระหว่างภาคปี สองพันสิบเจ็ด และภาคใหม่นี้นะครับ มันก็แทบจะไม่ได้ต่างอะไรเลย นอกจากพวก contrast นะครับ หรือว่าแสงเงาที่ดูเข้มชัดขึ้น แล้วก็พวกเมฆที่ดูสมจริงและดูมีความโปร่งขึ้นนะฮะ เนื่องจากภาคนี้เนี่ยมันมีพื้นที่ในส่วนเกาะลอยฟ้าเพิ่มขึ้นมา ผมไล่ดูช่อง YouTube หลายช่องนะครับที่เขาทำการเปรียบเทียบกราฟิกระหว่างทั้งสองภาค ก็แทบไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับในแง่ของ texture หลักๆแล้วนะครับถ้าหากดูเผินๆมันก็น่าจะคมชัดขึ้นนิดนึงนะครับแต่มันไม่ได้เป็นการยกระดับกราฟิก แต่ที่ต้องชมเลยนะฮะก็คือภาคนี้ทีมพัฒนาเนี่ยมีการใส่ object เข้ามาเพียบเลยนะครับจากที่จุดเดิมของภาคที่แล้วมันเป็นเพียงแค่ป่าดงต้นไม้อะไรแบบนั้น แต่ตัวเกมเนี่ยนะฮะก็ยังคงรักษา frame rate ไว้ที่ สามสิบ เฟรมได้แบบค่อนข้างนิ่งนะครับแต่จะมีรุ่งร่วงหนักหน่อยนะฮะก็ตอนอยู่ในจุดที่มี เอ็น พี ซี เยอะๆ หรือเวลาใช้ความสามารถในการแก้ puzzle นะครับอย่างการเคลื่อนย้าย object ต่างๆ แต่เท่าที่ผมลองเล่นนะครับมาเกือบ สี่สิบ ชั่วโมงก่อนทำรีวิวนี้ บอกตามตรงนะครับว่าภาคใหม่นี้เนี่ยแทบไม่เจออาการแบบ stutter นะครับหรือว่ากระตุกค้างเหมือนภาคแรกให้เห็นเลย จะให้สรุปง่ายๆก็คือภาคใหม่นะครับคือการเอาภาคแรกมาปรับปรุงให้ดีขึ้น มันไม่ได้สวยงามขึ้นแบบเห็นได้ชัดนะครับแต่มันก็ทำให้ประสบการณ์ในการเล่นที่ลื่นไหลกว่าภาคเก่านั่นเองครับ มาถึงเรื่องสำคัญอย่าง gameplay นะครับที่ต้องร่ายยาวกันพอสมควรเลยครับ คือต้องบอกว่าทีมพัฒนาเขานะครับเอาแผนที่เดิมจากภาคก่อนมาปรับปรุงครับ บางจุดเคยเป็นป่าก็มีสิ่งปลูกสร้างขึ้นมา บางจุดเคยมีชุมชนก็กลายเป็นซากอะไรแบบนั้น แต่ลำพังนะครับจะมีเพียงแค่ดินแดนไฮรูเพียงอย่างเดียว ก็ดูจะย้อมแมวเกินไปหน่อยถูกไหมครับ ดังนั้นภาคนี้จึงมีแผนที่ที่ถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมดสาม layer ด้วยกัน คือเพิ่มพื้นที่บนฟ้า ซึ่งเป็นเกาะลอยฟ้าต่างๆนะครับ แล้วก็ชั้นใต้ดิน ซึ่งเป็นดินแดนใหม่นะครับ โดยที่ผู้เล่นเนี่ยนะครับสามารถไปมาระหว่าง สาม พื้นที่นี้ได้เลยแบบไร้รอยต่อ ใช่ครับ คือเราสามารถกระโดดลงจากเกาะลอยฟ้า พุ่งลงมายังพื้นดินนะครับ แล้วก็ทะลุรูลงไปยังพื้นใต้ดินได้เลย โดยที่ไม่ต้องเข้าฉากโหลดนะครับ และนี่ก็อย่าลืมนะฮะว่าทุกอย่างมันยังรันด้วยเครื่อง Nintendo Switch ครับ ความอิสระที่ตัวเกมภาคแรกมีให้นะครับ ตัวเกมภาคนี้ก็ยังคงมีให้เหมือนเดิม คือหลังจากที่เราผ่าน tutorial นะครับ คุณจะวิ่งลุยด่าแบบ speedrun นะครับ เข้าไปจัดการบอสใหญ่ของเกมเลยก็ทำได้ถ้าเข้มพอ แต่ด้วยความที่ภาคนี้นะครับ ตัวเกมเนี่ยอัพราคาจาก หกสิบ เป็น เจ็ดสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ยังไงยังไงก็ควรแวะข้างๆเยอะหน่อยนะครับ จะได้คุ้มราคา และสำหรับสายแวะนะครับที่เคยเล่นภาคแรกมาแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับ คือภาคนี้เนี่ยยังคงมีอะไรให้คุณแวะเยอะมากๆ ทั้งพวก dungeon puzzle ใหม่ๆที่รอให้ไปพิชิตนะครับ quest ย่อยต่างๆที่หลากหลายมากขึ้น ในฐานะที่ช่วง สิบ ชั่วโมงแรกของเกมนะครับ ผมเล่นแบบแวะข้างทางแบบเรื่อยเปื่อยมากๆ เจออะไรเป็นแวะ เจออะไรเป็นแวะนะฮะ ขอบอกเลยครับว่าก็ไม่ต้องแวะ quest รองเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็มีอะไรให้ทำเยอะแยะพอสมควรแล้ว ขอพูดถึงเรื่องหนึ่งในความสามารถใหม่นะครับ อย่าง Ultra Hand นะฮะ แล้วก็ไอเทมใหม่อย่าง Zonai Devices กันบ้างนะครับสำหรับ Ultra Hand นะครับ มันคือ skill ที่จะทำให้คุณเนี่ยนะฮะได้ประกอบและสร้างสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะครับ แบบสุด create ได้ตามใจ โดยใช้เหล่า Zonai Device นะครับที่เป็นวิทยาการล้ำๆจากเกาะท้องฟ้ามาเป็นส่วนประกอบนะครับ ผู้เล่นสามารถเชื่อมมันเข้ากับแผ่นไม้ แท่งไม้ ก้อนหิน และอื่นๆได้อีกมากมายครับ ซึ่งผมขอบอกเลยนะครับว่าไอ้รถวิ่งได้ที่เราเห็นใน trailer นั้นเนี่ยมันเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มครับ ในเกมมันมีเครื่องมือแปลกๆอีกเพียบนะฮะ ทั้งเครื่องพ่นไฟ ระเบิดเวลา สปริงนะครับ หรือจรวดก็ยังมี ผมเชื่อว่าต่อให้ตัวเกมเนี่ยนะฮะวางจำหน่ายไปได้แล้วพักใหญ่ๆ เราก็น่าจะยังได้เห็นเหล่าผู้เล่นนะครับ สรรหาสร้างและประดิษฐ์อะไรแปลกๆล้ำๆมาให้เห็นกันอีกนานเลยทีเดียวครับ ถึงแม้จะมีอะไรใหม่ๆเพิ่มมาเยอะนะครับ แต่บางอย่างก็ยังคงเดิมอยู่นะครับ หลักๆเลยก็คือพวกพลังชีวิต พลังกายในการใช้เครื่องล่อนว่ายน้ำปีนป่าย ทุกอย่างใช้ระบบเดิมหมดนะครับ อยากเลือดเยอะพลังกายเยอะก็ต้องวิ่งทั่วแผนที่นะครับ ฟาร์มกันเยอะหน่อย ตลอดจนท่า combat นะครับ ทั้ง Perfect Dodge การ parry ท่ากระโดดยิงธนูแล้ว freeze เวลา ใครเล่นคล่องๆจากภาคแรกนะครับ คุณก็จะชิลๆเลยในภาคนี้ รวมไปถึงอุปกรณ์ต่อสู้นะครับที่ยังคงแบ่งออกเป็นดาบโล่และธนูเช่นเดิม แถมทุกชิ้นนะฮะก็ยังสามารถพังได้เหมือนภาคแรก แต่พวกอาวุธในภาคนี้นะครับมันจะหลากหลายขึ้น ก็เพราะความสามารถใหม่นะครับอย่างฟิวส์กล่าวคือผู้เล่นเนี่ยนะฮะสามารถเอาชิ้นส่วนจาก monster อุปกรณ์นั่นนู่นนี่ข้างทางนะครับหรือว่าก้อนหินต้นไม้กิ่งไม้อะไรทั้งหมดเลยนะครับผมรวมไปถึงนะครับ Zonai Device นะฮะมาประกอบกับกิ่งไม้ไร้ประโยชน์นะฮะเพื่อให้มันกลายเป็นอุปกรณ์ชิ้นใหม่ขึ้นมาได้ และอย่างที่ผมได้ลองไปในไลฟ์สุกิงขิงนะฮะก็คือคุณสามารถเอาไอเทมนะครับที่ไม่ควรจะไปแปะกับอาวุธ อย่างเช่น Apple ก็มาแปะได้ด้วยเช่นกันนะครับหรืออีกอย่างที่ผมเคยลองนะฮะก็คือเอาระเบิดติดกับกิ่งไม้ หรือว่าบูมเมอแรงนะครับ มันก็เป็นอะไรที่เจ๋งดีนะฮะ ถ้าหากขว้างออกไปใส่ศัตรู แต่ว่าถ้าหากเอามาหวดศัตรูแบบซื่อๆนะฮะ ก็แน่นอนระเบิดโดนตัวเองเจ็บด้วยนะครับ คือถามว่าการ fuse item แปลกๆ กับอุปกรณ์ของเราเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรไหม ก็ต้องตอบตามตรงนะฮะ บางอย่าง ใช่ครับ มันไม่มีจริงๆ แต่มันฮาไหม ใช่ครับ มันโคตรฮาเลย ซึ่งตัวเกมนั้นนะครับค่อนข้างจะอิสระมากๆในจุดนี้ โดยไอ้ skill fuse อย่างเดียวนี่นะครับผมก็อยากให้ผู้เล่นเนี่ยลองแปะนั่นแปะนู่นแปะนี่เข้ากับ object ต่างๆ ภายในเกมดู ส่วนตัวนะครับมันโคตรจะอิสระและสนุกเอามากๆเลยฮะ สุดท้ายนะครับภาคนี้ยังคงมีบอสใหญ่หลากหลายตัวให้ต่อสู้นะครับ อย่างภาคก่อนหน้าที่จะเป็นจักรกลขนาดใหญ่ตามดินแดนต่างๆ แต่ในภาคนี้นะครับจะเปลี่ยนเป็น dungeon แบบประยุกต์แทนนะครับ คือผู้เล่นเนี่ยจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคค่อนข้างไกลพอสมควรครับกว่าจะไปถึงห้องบอส ซึ่งไออุปสรรคที่ว่านะฮะก็เป็นทั้งการเดินทางที่ยากลำบาก เต็มไปด้วยศัตรู ผสมผสานกับ puzzle ครับที่ผู้เล่นต้องแก้ไขเอาไปด้วยแต่ที่ยังคงกิมมิคเดิมเอาไว้นะฮะก็คือบอสแต่ละตัวเนี่ยจะมีธีม รวมถึงวิธีการต่อสู้ที่แตกต่างกันไปนะครับ และก็ไม่จำเป็นนะครับจะต้องเผชิญหน้ากับบอสเหล่านี้ก็สามารถจบเกมได้ ดังเช่นภาคเก่าครับ ขอสรุปนะครับเพื่อไม่ให้รีวิวนี้ยาวเกินไปนะครับ ง่ายๆเลยคือ มันเป็นเกมที่ผู้เล่นนะฮะสามารถสนุกไปได้กับทุกอย่างภายในฉากอันกว้างใหญ่ของตัวเกมได้เลยนะครับ มีทุกองค์ประกอบของความเพลินอัดแน่นอยู่เพียบไปหมดแถมยังเปิดโอกาสให้ผู้เล่นนะครับได้ลองผิดลองถูกแบบอิสระนะครับผ่าน gameplay หลากหลายประเภทด้วย ทั้งการเดินทางการแก้ puzzle และการต่อสู้นะครับคงไม่เกินไปนักนะครับถ้าจะบอกว่าผู้เล่นสามารถใช้เวลาไปร่วมกว่า สี่สิบ ชั่วโมง แล้วยังจะได้เจอกับอะไรที่คาดไม่ถึง ไม่รู้มาก่อนว่ามันมี หรือทำอย่างนี้ได้อยู่อีกเพียบเลยเลยครับถ้าหาก The Witcher สาม นั้นเป็นเกม Open World ที่ยอดเยี่ยมเพราะด้วย setting ของโลก เนื้อเรื่องและก็ combat สุดเข้มข้น ส่วน Red Dead Redemption สอง เป็นเกม Open World ที่ยอดเยี่ยมด้วยรายละเอียดสุดสมจริง ซึ่งประสานเข้ากับ gameplay ที่ลึกล้ำสำหรับ The Legend of Zelda Tears of the Kingdom นะครับ ผมก็คงยกให้เป็นเกม Open World ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยอิสระความคิดสร้างสรรค์ และการต่อยอดที่สุดแสนจะยอดเยี่ยมของปีนี้เลยครับ คุณจะเล่นมันเพื่อเสพเนื้อเรื่อง เล่นเพื่อโชว์เทพแก้ผ้าสู้บอส เล่นเพื่อทำ speedrun เล่นเพื่อหาไอเดียใหม่ๆ มาจัดการศัตรู เล่นเพื่อสร้างสิ่งประดิษฐ์ฮาๆเล่นเพื่อทดลองอะไรบางอย่าง หรือจะเล่นเพื่อเสพบรรยากาศของการผจญภัยก็ได้หมดทั้งสิ้นเลยครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้ พวกเรา Online Station ครับจึงขอมอบคะแนนเกมนี้ให้ไปที่ เก้าจุดห้า คะแนนครับ เกมมันสนุก มันเพลิน ตอบโจทย์ผู้เล่นได้หลายกลุ่ม ถึงแม้จะเป็นภาคต่อที่ถูกนำมาต่อยอด แต่มันก็เป็นการต่อยอดที่ถูกคิดและออกแบบมาเป็นอย่างดีนะฮะว่ามันจะต้องทำให้ผู้เล่นที่เคยผ่านภาคแรกมาเนี่ยยังคงสนุกกับเกมได้อยู่ ส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นภาคแรกมาก่อน ก็อยากให้ลองเล่นดูด้วยตัวเองนะครับ และจะพบว่าเกมมันเจ๋งจริง จนเรานะครับอาจจะมองข้ามเรื่อง frame rate และกราฟิกกันไปเลยทีเดียวนะครับ ก่อนจากกันนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆของพวกเรา Online Station ครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของผมลงแล้ว สวัสดีครับ
Link, you are our final hope.